สวัสดีครับ เราก็จะมาอัดคลิปสอนบริจาคนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อัดคลิปสอนการหา shard นะครับ นะฮะ แต่ก่อนอื่นขอนอกเรื่องนิดนึง กิวเราตอนนี้ก็ มีเครดิตอยู่ 764 อันนะครับ มันใช้อีกประมาณ เนี่ยฮะใช้ 2,100 ก็ขาดอีกประมาณ 1,400 นะฮะ 1,400 บวก 105 1,400 บวก 150 ก็จะตีบอส 2 ได้แล้ว ยังไงก็ช่วงนี้ใครบริจาคได้ก็ช่วยๆกันบริจาคหน่อยนะฮะ จะได้ตีบอส 2 กันเร็วๆนะฮะ ส่วนตีแล้วตายไหม อันนี้ก็ต้องลองดู ถ้าตีบอส 2 ตายแล้วได้ขึ้นอีกประมาณเท่าตัวหนึ่งครับ ได้เยอะ บอส 2 จะได้ ถ้าตีตายจะได้ดาว 1,000 ทุกคนนะฮะ นะครับ แล้วก็ได้ดาวจากอันดับเนี่ยครับเยอะมาก พอดีเห็นรูปมาแล้วกิเลสแตกก็เลยอยากอัพเลย เดี๋ยวผมจะช่วยเร่งบริจาคนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบริจาคหนักกว่าเกณฑ์หน่อยละกันนะตามกำลังศรัทธา ถ้า10 คนคนละประมาณ 40-50 นะฮะ ก็ประมาณ 3 วันนะ ก็ช่วยๆกันหน่อยใครบริจาคไหวก็บริจาคเยอะๆหน่อย ก็ถือว่าเพื่อเราจะได้ดาวเพิ่มขึ้นอีกเยอะครับนะ เพื่อกิวของเรา โอเค ทีนี้เราจะกลับมาเข้าเรื่องกันครับ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะหาชาติยังไงนะครับ การหาชาติมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรก คือ นี่ครับ dungeon ที่เป็นรูปประตูอีกครั้งนะครับ dungeon ที่เป็นรูปประตูนะฮะ คลิกเพื่อเข้าไปท้าทาย เรารับ ถ้าใครที่ไม่เก่งก็รับ wave A ไปก่อน wave A ก็คือจะเป็นง่ายๆอะครับ อยู่ wave A เนี่ยอยู่ที่การจัดฐาน จัดสบายๆ จัดยังไงให้รับมันผ่านนะฮะ ถ้าใครรับ wave ไหนไม่ผ่านลองมาคุยกับผมดู ผมอาจจะ หาข้อแก้ไขข้อจุดอ่อน ของฐานแล้วอาจจะเพิ่มจุดแข็งของฐานได้อะไรนะครับ อะไรประมาณนี้ อาจจะช่วยได้ เพราะว่า ต้องหาข้อมูลมาตอบนะฮะ โอเค อันนี้คืออย่างแรก wave A นะฮะ ถ้าชนะจะได้ 10 shard นะครับ ถ้าเล่นจบ 5 wave เนี่ยจะได้ 10 shard นะครับ ถ้าฆ่าศัตรูหมดภายในเวลาที่เขากำหนดทั้ง 5 wave นะครับ เราจะได้ 10 shard wave B ได้ 15 shard ครับ wave C ได้ 20 C ได้ 30 เอ้ย C ได้ 20 ครับ D ได้ 25 แล้ว E ได้ 30 นะฮะ ก็วันหนึ่งก็เล่นได้ประมาณ 8 shard นะครับ เอ้ย ประมาณ 8 รอบ เห็นไหมครับ ดัน 1 ดาบเล่นได้ 1 ครั้งครับ ดาบหนึ่งใช้เวลา 3 ชั่วโมงครับ ก็วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง 8 3 24 นะฮะ ก็ตกว่า 24 ครั้ง เอ้ย ตกว่า 8 ครั้งต่อวันนะครับ ก็ถ้าเป็น wave A ก็จะได้ประมาณ 60 ถ้าผ่าน wave A หมดก็จะได้ 60 shard ต่อวันนะฮะ แล้วหายังไงต่อ หา วิธีหาวิธีที่ 2 ก็คือ ง่ายกว่านั้นเข้ามาที่ดันตรงนี้ครับตรงที่รูปดันนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำเป็นดันสีฟ้า dungeon เนี่ยครับ เราก็ดูที่รูปปราสาทนะครับ อันนี้สมมุติถ้าลงอันนี้ครับ มันจะได้มีโอกาสได้หนึ่งอัน หนึ่งอันเนี่ยครับ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นดันที่มีรูปปราสาทอยู่บนหัวเนี่ยครับ มันจะได้2อัน หรือจะได้เยอะกว่า เราก็ดูว่าเราสู้อันนี้ได้3อัน ทั้งที่อันนี้เก่งกว่าได้แค่2อันนะฮะ เราก็ดูว่าเราไหวแค่ไหน สมมุติว่าอันเนี้ยได้4อัน เป็นดัน2ได้4อัน ดูว่าสู้ไหวไหม ไม่ต้องใช้ทหารก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ย ผมลงดัน 4-2 ก็คือเป็น dungeon ปราสาท อันที่ 4-2 ผมไหวแค่ไหน ผมก็ตีแค่นั้น ผมก็ไม่ต้องทหารตีอะไรที่ตีไม่ต้องทหารทำให้เราตีได้ไวครับ ใช้แต่ฮีโร่ตีอะครับ เล่นวะ อันนี้จะ 20 นาทีจะได้1รอบนะฮะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย 20 นาทีจะได้1รอบ ตอนเนี้ยมันสั่นได้มากสุด5อัน ตอนนี้ผมมี5อันแล้ว เนี่ยครับ เราก็ตีธรรมดาธรรมดาไป อย่างเวฟ3นะครับ อย่างดัน3เนี่ย อันนี้ก็ได้6อัน อันนี้ได้7อัน แต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาก็จะได้แค่4อันนะฮะ เราก็มาเลือกแต่ปราสาท เพราะเราจะหาชาติอย่างเดียว อย่างผมเนี่ย ผมลง 4-2 คืออันนี้ ผมจะได้15อัน แต่อันเนี้ยผ่านไปได้แค่9อัน อย่างถ้าลงเนี้ย คุ้มกว่าได้15อัน แต่15อันไม่ได้แปลว่าจะตก 100% นะครับ คือมีโอกาสตก 15 กับไม่ตกเลย นะฮะ เปอร์เซ็นต์ในการตกรู้สึกจะ ถ้าผ่าน 50% แต่ไม่ถึง 100% ก็จะมีโอกาสได้ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ จำไม่ได้ว่า 10 เท่าไหร่ แต่ถ้าผ่าน 100% นะฮะ จะได้รู้สึก 29% มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ต้องไปถามคนในบอร์ดอีกทีนึงนะฮะ เรื่อง detail ลึกๆตรงนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ผมเคยเห็น ที่เขาบอกกันมา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดู ของผมก่อน นะฮะ อย่างของผมเนี่ย ผมเล่นนี่มาตลอดเลย ถ้าใคร ไหวเบากว่านี้ ก็ สู้ปราสาทอ่อนๆก็ได้ครับ ไม่ต้องสู้ปราสาทที่แบบว่ามันโหดๆเหมือนผม อย่างผมเนี่ย ไอ้พวกนี้มันฮีโร่120กว่า ของผมฮีโร่มันเลเวล100 ถ้าคุณฮีโร่เลเวลสัก50 60 40 คุณก็เลือกฮีโร่สัก ฮีโร่สัก30 40 สู้ คุณก็จะได้ไม่ตาย แล้วคุณก็จะได้ตีได้ต่อเนื่องนะฮะ เนี่ย อย่างผมเนี่ยมันของผมเนี่ย เจอฮีโร่120 ผมสู้ไหว เพราะทีมผมค่อนข้างแข็งแล้ว นะครับ ก็สามารถช่วยๆกันได้ ก็ผสมผสมกันไปนะครับเนี่ยครับผมก็ต้องใช้เวทช่วยเพราะว่ามันโหดมากผมบอกตรงว่ามันโหดมาก นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะจบแล้วเนี่ย พอนี้ตุ้มจบเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสัก5รอบเห็นไหมครับผมได้15อันนี้คือได้ แล้วผมก็เล่นใหม่ครับผมก็ไปซื้อเวทมาเล่นใหม่ นะฮะเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ดู มันจะมีทั้งได้และมีทั้งไม่ได้เดี๋ยวผมจะลง5รอบติดๆกันเลยถ้าฮีโร่ผมไม่ตายนะฮะถ้าฮีโร่ผมตายผมก็จะพักแป๊บหนึ่ง เพื่อรอฮีโร่ให้มันฟื้น ระหว่างรอผมก็จะ arena ไปเรื่อยๆผมจะสอนหาดาวสอนหาฉากนะครับผมก็ลงอีกครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะสอนหาดาวผมผ่านถึงระดับ6แล้วผมผ่านถึง dungeon ระดับ6แล้วแต่ผมยังไม่ไปเพราะว่า ผมไปผมต้องใช้ทหารผมต้องใช้เวทผมต้องสู้อย่างหนักคือผมไม่คุ้มที่จะสูญเสียขนาดนั้นผมก็เลยเล่นแค่ระดับ4พอเพราะว่า เพื่อเราจะได้เล่นได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่สูญเสียทหารไม่สูญเสียอะไร เราก็เล่นได้ loop เรื่อยๆครับ ประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวจะลงให้ดูเล่นสัก5รอบว่ามันจบช้าหรือเร็วแค่ไหนนะครับ5รอบว่ามาดูกันว่าได้กี่อัน เดี๋ยวดูกันนะครับ นะครับ ฮีโร่กำลังจะตาย ติดประวัติโอเคโชคดีนะฮะที่อยู่ในวงเวทพอดี นะฮะก็ประมาณนี้ครับ นะครับรอบนี้ก็ มีลางสังหรณ์ว่าจะได้เหมือนกันดูจากทรงแล้ว น่าจะได้อีก15นะฮะ ตึ้ม เห็นไหมครับผมทายถูก นะฮะก็ประมาณนี้ครับ รอบนี้ก็มีความมีลางสังหรณ์ว่าจะได้อีก15นะฮะ จะสังเกตง่ายๆว่าผมเล่นแป๊บเดียวผมก็ได้15 15 15เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าวันวันหนึ่งผมหาฉากได้เท่าไหร่นะฮะเอาอย่างดูอย่างในคลิปกันเมื่อกี้ผมได้มา30แล้ว เห็นไหมฮะตอนนี้ผมมี55เดี๋ยวผมจะเล่นแบบแป๊บๆจบไวๆว่า ผมหายังไงวันหนึ่งได้เท่าไหร่ เราก็ลงกันต่อเลย นะฮะ ลงที่คุณไหวนะไม่ใช่ลงวันเดียวว่าผมเนี่ยครับต้องอันที่มีรูปภาษาครับอันไหนก็ได้ เอาแค่ที่คุณไหวแบบผมผมก็ไม่ต้องใช้ทหารก็เล่นประมาณนี้ครับ นะฮะ แล้วก็ตีตุ๊บตับตุ๊บตับเดี๋ยวมันก็จบนะฮะ จริงๆผมจะเอาตัวมาเก็บเลเวลก็ได้แต่ว่าฮีโร่ผมจะตายเยอะผมก็เลยไม่เอามาผมก็เลยเอาตัวหลักๆผมแค่นี้ครับเดี๋ยว เก็บเลเวลฮีโร่ผมก็จะเอายัดป้อมแทน ถ้าฮีโร่ผมมีตัวใดตัวหนึ่งตายผมก็จะเล่นรับ wave เพื่อเป็นการฆ่าเวลา แต่ว่ารับ wave สำหรับผมนี่ รับ wave สำหรับผมนี่ก็ คือผมเล่นรับแล้วฮีโร่ผมไม่ตายผมก็เล่นรับได้แต่ถ้าใครบางคนที่เล่นรับแล้วมันรับไม่ไหวก็ต้อง นะฮะก็ต้องจัดสรรเวลาฮีโร่ดีๆรอบนี้ผมก็ได้อีกแล้ว นะฮะโชคดีจริงๆได้3อันติดแล้ว นะฮะ มาดูรอบที่4ว่าผมจะได้อีกไหม รอบที่4นะ รอบที่4นะฮะสังเกตว่าผมจะลงดัน4-2ตลอดเลย นะฮะนี่3 wave ติด นะฮะการที่ลงเนี่ยคือผมจะเอาตัวฮิวผมลงไปก่อนหรือเอาตัวแทงผมไม่มีตัวแทงผมก็จะเอาตัวฮิวผมลงไปก่อนเพราะว่า ผมเป็นตัวฮิวผมมันมาเติมเลือดตัวเองได้เอาลงไปรับ damage ก่อน ถ้าใครมีตัวเล่นตัวแทงกับตัวฮิวให้เอาตัวแทงลงไปก่อนนะฮะเพื่อมันจะลด damage ได้เยอะ นะฮะเพื่อเราให้ตัวฮิวคอยมาตามฮิวทีหลังแล้วเอาเพื่อน ตัวที่ตัวฆ่านะครับตัวที่ว่าตีกลุ่มเนี่ยอย่างของผมเป็นทอที่ตีกลุ่ม มันก็ จะลด damage ได้เยอะ นะครับ อย่าตายนะอย่าตายนะ นะฮะ โอเคไม่ตายรอดไป ก็ทองไม่ตาย ก็จะช่วยลดได้เยอะครับตีกลุ่มพวกนี้ โอเคทอมา เห็นสังเกตนะครับว่าฟ้าผ่าของทอลงมาช่วยทันเวลา นะฮะรอบนี้น่าจะได้อีกไหม นะฮะมีลางสังหรณ์ว่าน่าจะได้ปั้งไม่ได้แล้วเห็นไหมครับรอบที่3ผมลงไม่ได้แต่ผมลงได้3รอบติดเห็นไหมฮะได้เมื่อกี้ได้35แต่รอบนี้ไม่ได้แล้วได้0เห็นไหมฮะคือถ้าได้ก็จะได้เลยถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมลงต่อ ผมลงให้หมดเลยให้ดูว่า ตีไวๆเนี่ยผมเอาตัวพระเนี่ยตัวพระลงก่อนตึ้มลงใกล้ๆนะให้มันมีเวลาเดินเข้ามาหา พอมันเดินเข้ามาผมก็ส่งเพื่อนลงไปดักหน้ามัน ใช้เทคนิคเดียวกับการตีบอสนะครับ ส่งตัวแท้งลงไปเรียกตีนมาแล้วไล่ตีนพอตีนก็ไปหาตัวแท้งก็เพื่อนลงไปตีมันจะไม่ตีตัวอื่น นะฮะ เนี่ยครับประมาณเนี้ยรู้สึกรอบนี้ฟักทองผมจะแย่ไหมถ้าฟักทองผมแย่เดี๋ยวผมรับเวฟให้ดู นะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำให้ลูกแล้วเมียโทรมาตามแล้วโอเค นะฮะเดี๋ยวจบเวรนี้เดี๋ยวก็ โอเคครับเดี๋ยวจะจบแล้วครับเวรนี้อีกนิดเดียว เราจะสีคำรามแล้ว นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเว็บนี้ก็เอาจบแค่5เว็บพอจะได้รู้กันไปว่าได้ไม่ได้อย่างเงี้ยผม5ผมก็ได้2ใช่ไหม ข้อดีคือผมได้ดาวด้วยนะฮะได้ดาวไม่ต้องสู้เลยไม่ต้องไปตีคนได้ดาวด้วย ได้ฉาดเห็นไหมฮะฉาดผมได้3เว็บผมได้5เว็บผมได้3อันโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับเดี๋ยวผมจะสอนว่า จะหาจาก รับเว็บยังไงเดี๋ยวผมจะเอาตัวเด็กมารับเว็บให้ดูนะฮะ โอเคเว็บเบาๆโอเคครับขอบคุณครับ